สวัสดีครับ สาระพันคลิป มีสองคอมเมนต์เข้ามานะครับ อ้าว <coughs> ขออภัย มีสองคอมเมนต์เข้ามาดูเหมือนว่า อยากให้ มีเวฟร้อยสิบไอกับเวฟร้อยสิบไอ เอ ที นะครับก็เลย ดูเหมือนว่าจะไม่เข้าใจ สวิตช์กุญแจนะครับ ผมก็เลย ทำคลิปนี้ออกมา สวิตช์กุญแจของเวฟร้อยสิบไอ เอ ที เวฟร้อยสิบไอสายพานนะครับกับเวฟร้อยสิบไอโซ่ วงจรเหมือนกันเลยนะครับเท่าที่ตรวจดู ตรวจดูตามเอกสารนะครับ วาดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ เดี๋ยวผมใส่ สีสายไปเรื่อยๆ ไปด้วยนะครับ แบตเตอรี่ขั้วลบ ลงกราวสีเขียวนะครับ ก็อักษรก็เป็นตัว G นะครับกรีนสีเขียว ขั้วบวกที่ไฟสีสายไฟที่ออกจากแบตเตอรี่ขั้วบวกเป็นสีแดงนะครับ R R ก็ย่อมาจาก Red สีแดงนะครับ มาผ่านฟิวส์นะครับ ฟิวส์หลัก ถ้าเป็นเวฟร้อยสิบไอ ฟิวส์ก็จะอยู่ใน U-box นะครับใต้เบาะ นะครับสองตัว แต่การต่อเขาจะต่อแบบนี้นะครับต่ออนุกรมนะครับฟิวส์นะครับ อ พอผ่านฟิวส์หลักสิบห้าแอมป์ เปลี่ยนสีสีสายไฟเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น ตรงนี้จะเป็น แดงเหลืองนะครับก็ แทนค่าเข้าไปก็เป็น R ทับ Y นะครับ ออกจากฟิวส์สิบห้าแอมป์เป็นแดงเหลืองนะครับ จาก จุดนี้ที่ต่ออนุกรมกันมาฟิวส์สิบแอมป์ฟิวส์รองนะครับฟิวส์รอง ก็คือแดงเหลืองใช่ไหมครับอันนี้แดงเหลืองนะครับมานี่ปุ๊บ ผ่านฟิวส์รองสิบแอมป์ เปลี่ยนสีนะครับ เป็นดำแดงนะครับดำแดงตรงนี้เป็นดำแดงนะครับ บี แอล ทับ R Black ทับ Red นะครับดำแดง อ่า วงจรมันดูเล็กนิดเดียวนะครับ แต่หน้างานจริงเส้นนี้นะครับเวฟร้อยสิบไอมีปัญหานะครับดำแดง อ่าเขาต้องลอดจาก U-box ขออภัยครับ เขาต้องลอดจาก U-box ออกมานะครับ ออกมามันก็จะอยู่ช่วงคันสตาร์ทนะครับ ขาสตาร์ท คันสตาร์ทนะครับ แล้วมีปัญหานะครับ ตรงนี้ขาดนะครับ มันไปเกี่ยวอะไรสักอย่างที่เคยเจอปัญหานะครับ หลายคันนะครับดำแดง ดำแดงเส้นนี้ขาดนะครับ แล้วก็จะต่อไปที่สวิตช์กุญแจ อันนี้คือสวิตช์กุญแจนะครับ ดำแดงเส้นนี้จะต่อไปสวิตช์กุญแจ จาก U-box ไปสวิตช์กุญแจเนี่ยมันไกลนะครับ ตามหน้างานจริงแล้วหน้ารถนะครับ จากดำแดงไปสวิตช์กุญแจ เพื่อที่จะเอาไปใช้ไฟสัญญาณนะครับ เปิดกุญแจ กุญแจจะเปิด เปิดทีเดียวติดสองวงจรสองเมนเลยนะครับ อันนี้คือเมนแรกนะครับ ไปใช้ไฟสัญญาณ เปิดกุญแจจากดำแดงกลายเป็นสีดำ เอาไปใช้ไฟสัญญาณทั้งหมดนะครับ ตามคอมเมนต์เข้ามาบอกไฟเลี้ยวไม่ติดไฟเบรกไม่ติด พวกนั้นคือไฟสัญญาณแยกให้ออกนะครับ ไฟสัญญาณ ไฟเบรก แตร ไฟเลี้ยว มีอะไรอีกครับ เกวัดระดับน้ำมัน พวกนี้จะใช้เมนตัวนี้นะครับ เกวัดระดับน้ำมัน แตร ไฟเบรก ไฟเลี้ยว มีอะไรอีกครับ อ่ารวมถึงไฟ เอฟ ไอ ด้วยนะครับ อ่า บวก ตัวนี้ บวกไฟ เอฟ ไอ ไฟ เอฟ ไอ ที่อยู่หน้าปัดนะครับ ที่มันติด เช็คสภาพตัวเองตอนเปิดกุญแจแล้วก็ดับไปนะครับ สองวิแล้วก็ดับไป ก็คือใช้เมนตัวนี้ ไฟ เอฟ ไอ นี้ลงกราวที่กล่องนะครับ แต่ไฟสัญญาณต่างๆ พวกนั้นก็ลงกราวสายสีเขียวธรรมดา ลงกราวเส้นนี้ อันนี้ต่อลงโครงรถนะครับ อันนี้คือเมนชุดแรกนะครับ อ่า อันนี้คือแผ่นชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ ไฟที่ออกมาจาก เครื่องยนต์ อันนี้อัลเทอร์เนเตอร์นะครับ ขดลวดขึ้นมาเป็น สายสีขาวนะครับ เส้นเดียว เข้าไปที่แผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จมีกี่เส้นครับ ทั้งหมดก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเส้น แผ่นชาร์จเวฟร้อยสิบไอ เวฟร้อยสิบไอ เอ ที เหมือนกันนะครับ สายสีขาวจากขดลวดฟีนคอยปั่นไฟขึ้นมานะครับ เข้าไปในแผ่นชาร์จ ออกนะครับออกสองจุดนะครับก็คือออกแดงเหลืองนะครับ แดงเหลืองเส้นนี้นะครับปึ๊บผ่านฟิวไปชาร์จลงแบตนะครับ เหมือนกันแบตก็ทั้งชาร์จทั้งคายก็วิ่งย้อนกลับมานะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือออกเส้นนี้นะครับ ออกเส้นสีแดงจากแผ่นชาร์จนะครับสีแดง R มีแดงสองจุดแล้วนะครับแดงจากแผ่นชาร์จ กับแดงจากแบตเตอรี่ อ่าไม่เหมือนกันนะครับ จุดนี้ไม่ผ่านฟิวส์ผ่านอะไรเลยนะครับ เส้นสีแดงออกจากแผ่นชาร์จนี่ตรงไปเลยตรงไปที่สวิตช์กุญแจเลยนะครับ ตามให้ทันนะครับ อ่าพอเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ อ่าเปลี่ยนสีอ่า อันนี้คือเมนชุดที่สองนะครับ เป็นดำ น้ำเงินนะครับ ดำน้ำเงินตัวนี้นะครับอันนี้ไฟสิบสองโวลต์ไฟเหมือนกันนะครับ ไฟแปลงจากเครื่องยนต์ทำไมเขาต่อแบบนี้นะครับ เพื่อตัดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ก็เอาไฟจากเครื่องยนต์ขึ้นมาแปลงเสร็จเป็น ดี ซี โวลต์นะครับ สิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็จะรักษาระดับไม่เกินนี้นะครับอาจจะเร่งจะรอบมากจะรอบน้อยก็แล้วแต่ก็จะรักษาไว้ไม่เกินสิบสี่โวลต์นะครับมากกว่านี้ก็จะตัดลงกราวอันนี้คือหน้าที่ของแผ่นชาร์จนะครับ ก็จะออกมาแดงแล้วก็ออกเป็นแดงเหลืองไปชาร์จลงแบตเห็นไหมครับ แดงนี้ไม่ผ่านอะไรเลยเอาไปผ่านกุญแจ จากแผ่นชาร์จก็อยู่ประมาณกึ่งกลางตัวรถนะครับ ระหว่างขานะครับเวฟหนึ่งร้อยสิบไอ เวฟหนึ่งร้อยสิบไอ เอ ที ก็น่าจะติดตั้ง ผมก็ลืมนะครับน่าจะอยู่ที่เดียวกันนะครับ ไปที่สวิตช์กุญแจเปลี่ยนสีเป็นดำน้ำเงิน เป็นเมนชุดที่สองเพื่อจะเอาไปเลี้ยงระบบหัวที่อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับระบบจ่ายน้ำมันนะครับก็คือหัวฉีดนะครับ ไปจ่ายให้ หัวฉีด กล่อง อี ซี เอ็ม นะครับกล่องสมองกล อี ซี เอ็ม หัวฉีดคอยหัวเทียนนะครับ มีอะไรอีกครับ ปั๊มติ๊ก เอ่อ เดี๋ยวนะครับมีอะไรมั่ง ปั๊มติ๊ก หัวฉีดคอยหัวเทียน กล่อง อี ซี เอ็ม เอ่อพวกนี้นะครับ ขั้วตรวจสอบ อ่าพวกนี้นะครับ ขั้วตรวจสอบก็เอาไฟเมนนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับระบบหัวฉีดนะครับ แยกกันคนละเมนเห็นไหมครับ เมนแรกนี่สายสีดำนี่เจอสายสีดำที่ไหนก็คือเมนไฟสัญญาณ นะครับ ตามนี้นะครับเข้าใจตามนี้นะครับมันสวิตช์กุญแจก็จะมีแค่ สองจุดเข้าสองออกสองนะครับสองเมนนะครับ แผ่นชาร์จนะครับมีห้าเส้นอีกเส้นหนึ่งสีเหลืองนะครับ จากสีเหลืองนี่ แยกให้ออกนะครับไม่ผ่านอุปกรณ์ใดๆนะครับเส้นนี้ก็จะต่อไปแสงสว่างนะครับสีเหลืองนะครับ Y Y Y yellow นะครับ สายสีเหลือง เส้นนี้ก็จะต่อไปไฟหรี่ไมล์ไฟหรี่ท้ายแล้วก็ต่อไปสวิตช์แฮนด์ ข้างซ้ายเพื่อจะเปิดไฟสูงต่ำนะครับ ไปเปลี่ยนสีที่สวิตช์แฮนด์นะครับไฟสูงก็ สีน้ำเงินไฟต่ำสีขาวนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะนั้นแล้ว จากแผ่นชาร์จไปสวิตช์แฮนด์ไป ถ้าหนูกัดสายก็ ต่อตามสายให้ครบนะครับตามสีสีใครสีมันนะครับ เวฟร้อยสิบไอหนูชอบกัดที่สวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะครับ ทั่วประเทศนะครับ แปลกนะครับกัดที่เดียวกันเลยไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ หรือจะข้ามไปต่างประเทศผมก็ว่าผมว่าน่าจะกัดจุดเดียวกันนะครับสวิตช์แฮนด์ สวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายเวฟร้อยสิบไอหนูชอบกัดนะครับ ก็ คลิปนี้ได้สีสายไฟ ไปพร้อมกับ ท่านก็บอกว่าต่อตรงต่อยังไง มีคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะต่อตรงให้ไฟติดนะครับ ก็สวิตช์กุญแจเนี่ยครับมันมีสองจุด คุณจะเอา เส้นนี้กับเส้นนี้ไฟออกมาเท่ากันนะครับ แต่เขาแยกออกมาเพื่อ ยังไงอะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมได้นะครับเพื่อตัดปัญหาก็เอาเมนเอาไฟจากแผ่นชาร์จเลยตรงไปที่สวิตช์กุญแจนะครับ สายสีแดงนะครับ ที่จะเข้า เข้ากุญแจเข้านะครับไฟเข้าก็มีสายสีแดงสิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็ดำแดง สองจุดสองเส้นนะครับไฟเข้าไฟออกก็มีสายสีดำนะครับดำแดงออกเป็นดำ สีแดงออกเป็นดำน้ำเงิน อืม พอไปดูหน้างานแล้วจะงงนะครับมีสีสายเอ๊ะสายไหนไปไหนยังไงมันเป็นคู่ใครคู่มันแบบนี้นะครับตามนี้นะครับ คุณจะดัดแปลงยังไงเหรอ คุณจะต่อตรงถ้าหากกุญแจหาย ก็ นี่ครับดำแดง กับดำ จับ ต่อหากันเลยแล้วก็แดงต่อกับดำน้ำเงินนะครับ ก็คือ จะทำให้รถติดนี่คุณเอาแดงกับดำน้ำเงินนะครับเส้นเดียวก็ได้นะครับไฟสัญญาณเอาไว้ก่อนนะครับ ไฟสัญญาณไม่เกี่ยวกับ ส่วนที่จะทำให้เครื่องยนต์ติดนะครับเส้นนี้ต่อถึงกันนะครับแดงกับดำน้ำเงินต่อถึงกัน ก็ เครื่องยนต์สามารถที่จะติดได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นการตอบคอมเมนต์ไปในตัวนะครับสองคอมเมนต์ และก็ เป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ขายดิบขายดีนะครับเวฟร้อยสิบไอเวฟร้อยสิบไอตัวใหม่ไม่มีข้อมูลนะครับ แต่คงไม่หนีไปจากนี้มากนักนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ